สวัสดีครับ ครับวันนี้จางเหล่าซือนะครับ มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับทุกคนนั้นก็คือว่า ตอนนี้ต้องเปิดเทอมแล้ว แต่ว่าลูกหลานของเราที่อายุยังไม่ถึง 12 ปี และเขาต้องไปโรงเรียนนั้น เราจะทำอย่างไรเพื่อให้ภูมิคุ้มกันและความต้านทานของเขานั้นมีเพิ่มมากขึ้น ผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งมาพูดคุยให้ผู้ปกครองฟัง ผลงานวิจัยนี้บอกว่าชี้ผลดีของอาหารเจหรือมังสวิรัติช่วยทำให้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วไม่ป่วยหนัก รอยเตอร์รายงานเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนว่า ผลงานวิจัยนี้นำเสนอต่อสมาคมโภชนาการอเมริกัน The American Society for Nutrition แสดงให้เห็นว่าผู้ที่บริโภคอาหารซึ่งปราศจากเนื้อ อาหารเจหรือมังสวิรัตินั่นเองส่งผลดีทำให้ไม่ล้มป่วยหนักหากติดเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้จากงานวิจัยที่ทำขึ้นใน 6 ประเทศ และตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการ BMJ Nutrition และ Prevention and Health เมื่อเร็วๆนี้ รายงานดังกล่าวซึ่งได้จากการสำรวจโดยใช้แบบสอบถามต่อผู้ให้บริการดูแลสุขภาพจำนวน 2,884 คน ซึ่งทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ใน 6 ประเทศ ได้ระบุว่าผู้ที่บริโภคอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจนั้นซึ่งมีพืชผักผลไม้เป็นหลักไม่มีเนื้อสัตว์ใดๆ สามารถลดโอกาสที่จะป่วยหนักหากติดโควิด -19 ลงได้ถึง 73% ในขณะที่ผู้บริโภคพืชผักผลไม้แต่ยังคงบริโภคเนื้อปลาอยู่ด้วย สามารถลดโอกาสที่จะป่วยหนักได้ถึง 59% ผลงานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการทานอาหารเจหรือมังสวิรัตินั้นก็ทำให้เราติดเชื้อโควิด -19 ได้แต่ไม่ป่วยหนักนะลดลงได้ 73% แต่ถ้ายังกินผักแต่กินเนื้อปลาอยู่ลดได้ 59% นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงการกินอาหารเจให้ครบหลัก 5 หมู่ต้องกินอย่างไรครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ครับผม สวัสดีครับ